ครับบทถัดไปนะครับเราจะพูดถึง อินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะครับแล้วก็การประยุกต์เล็กน้อยนะครับเราจะเน้นไปที่ อินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะครับคราวนี้มาดูนิดนึงครับว่าอินทิกรัลไม่จำกัดเขตคืออะไรลองอ่านตัวนี้นิดนึงครับฟังก์ชัน f ตัวใหญ่นะครับจะเป็นปฏิยานุพันธ์หรือตัวอินทิกรัลนี่แหละนะครับของฟังก์ชัน f บนช่วง i ถ้าเกิดว่า diff f ตัวใหญ่แล้วเท่ากับ f ตัวเล็ก โอเคนะครับจากความรู้เรื่องอนุพันธ์เราทราบว่าอนุพันธ์ของค่าคงที่ c ใดๆมีค่าเท่ากับ0เสมอ ดังนั้นถ้า f(x) เป็นปฏิยานุพันธ์ของ f ใหญ่ แล้ว f ใหญ่บวก c ก็จะเป็นปฏิยานุพันธ์ของ f เล็กด้วย และเขียนแทน f ใหญ่บวก c บวกค่าคงที่นะครับด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ครับตัวนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเครื่องหมายอินทิกรัล f(x) dx โอเคนะครับตัวนี้คืออินทิกรัลของ f(x) อ่านว่าอินทิกรัลของ f(x) เมื่อเทียบกับ x อ่านตัวนี้แล้วงงนะครับดูอย่างนี้ครับ เดิมนะครับ สมมุตินะครับผมมีตัวนี้ ผมมีฟังก์ชัน fx ผมก็กระบวนการเดิมที่เรารู้จักนะครับ เราก็ไปหาอะไรเราก็ไปหา f prime x ครับเราไปหา f prime x ตัวนี้มา f prime x ที่เราเรียกว่าอะไรครับตรงนี้ผมขอเขียนเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้แล้วกันครับ เดิมนะครับเดิมเรามีตัวนี้เดิม นะครับเรามี fx เราก็ไป อะไรที่เราเรียกว่าการดิฟหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หาอนุพันธ์ โอเคนะครับตัวนี้ก็คืออนุพันธ์ของ f เนี่ย อนุพันธ์ ของ fx หรือที่เราบอกว่าเฮ้ยเราดิฟอะไรเราดิฟ fx นั่นเอง ครับเราก็จะได้ f prime x ออกมา แต่คราวนี้มันเป็นเหมือนกระบวนการย้อนกลับครับ คือเรามี fx อยู่เราจะย้อนกลับขึ้นไปหา ฟังก์ชันตัวหนึ่งครับฟังก์ชัน f ตัวใหญ่ นะครับย้อนกลับขึ้นไปหาฟังก์ชัน fx ซึ่ง fx ตัวเนี้ยต้องมีสมบัติว่า diff 1ครั้งอ่ะ diff 1ครั้งนะครับต้องเท่ากับ fx อย่างนี้ ครับกระบวนการอย่างนี้ครับที่เรียกว่า อินทิกรัล หรือปฏิยานุพันธ์ นะครับ ของอะไรของ fx เนี่ยครับกระบวนการลักษณะแบบนี้ เราเรียกว่าการอินทิเกรตโอเคนะครับเราก็จะเรียกว่าอินทิเกรตหา โอเคนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยครับไอตัวเนี้ย เราก็จะเขียนในแง่ของสัญลักษณ์ของ integrate fx dx นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ ซึ่งเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากเวลาเรา diff ค่าคงที่อ่ะเรา diff ค่าคงที่อ่ะครับ มันก็จะได้ศูนย์เสมอใช่ไหมนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ฟังก์ชัน fx เนี่ย มัน diff แล้วได้ f หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราบวก c เข้าไป เราบวก c เข้าไปนะครับ มันก็ยังคงเป็นปฏิยานุพันธ์อยู่ โอเคนะครับยังคงเป็นปฏิยานุพันธ์ของ fx อยู่ ตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นเราดูนะครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างผมจะเทียบให้ดูนิดนึง ตัวอย่าง สมมติเดิมทีเนี่ยเรามี fx เท่ากับ 2x อย่างเงี้ยโอเคครับเดิมทีปุ๊บเราก็หาอนุพันธ์มันเรา diff ได้สบายเลยเนื้อหาดั้งเดิม เราได้เท่าไหร่ครับเราได้2 diff ปุ๊บได้2โอเคไหมถัดไปครับ เราย้อนกลับขึ้นไปหา ฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันอะไรนะครับฟังก์ชันอะไรที่ diff แล้วได้ 2x พอดีโอเคครับก็ปรากฏว่าโอเคก็ x กำลัง2ไง diff แล้วได้ 2x พอดี โอเคนะครับซึ่งถามว่ามันมีแค่ x กำลัง2ไหมคำตอบคือมันไม่ได้มีแค่ x กำลัง2มันเป็นฟังก์ชันซึ่ง บวก c เข้าไปก็ยังคงได้อยู่อย่างเงี้ย โอเคครับเราจะสังเกตว่าอะไรเราจะสังเกตว่า ถ้าผม diff f prime ตัวเนี้ยนะครับถ้าผม diff มันเนี่ย diff f prime x นะครับผม diff f prime f prime นะครับ diff ฟังก์ชันตัวบนเนี่ยมันจะมาเท่ากับตัวนี้พอดี โอเคครับเนี่ย diff ตัวบนนี้ diff ปุ๊บก็จะมาเท่ากับฟังก์ชันตัวนี้พอดี กระบวนการเช่นนี้เลยครับเรียกว่าอะไรกระบวนการเช่นนี้เราเรียกว่าการอินทิเกรต นะครับอินทิเกรต 2x dx โอเคนะครับซึ่งก็จะออกมาเท่ากับใส่ x กำลัง2แล้วก็บวก4โอเคครับลักษณะแบบนี้คือเรากำลังจะหาย้อนกลับว่าฟังก์ชันอะไร ที่ diff ฟังก์ชันอะไรที่ diff แล้วได้ฟังก์ชันที่เรามีอยู่ ฟังก์ชันเดิมที่เรามีนะครับ ลักษณะแบบนั้น โอเคนะครับย้อนกลับไปหาฟังก์ชันอะไรที่มัน diff แล้วฟังก์ชันอะไรนะครับ ฟังก์ชันอะไร ที่ diff แล้ว ได้ตัวเดิม กระบวนการต่างๆเหล่านั้นเราเรียกว่าการอินทิเกรต โอเคนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีสมบัติพื้นฐานของการอินทิเกรตเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็อันแรกเลยครับอันแรกเลยอธิบายตรงนี้นะครับ คือตัวนี้หมายความว่าเราเอาค่าคงที่ c เข้าไปคูณฟังก์ชัน fx แล้วค่อยอินทิเกรต โอเคครับก็จะเหมือนกับการ อินทิเกรตฟังก์ชัน fx มาก่อน ได้เท่าไหร่แล้วค่อยเอามาคูณกับ c ค่าคงที่ตัวนี้ โอเคนะครับถัดไปครับตัวนี้เรามีฟังก์ชัน2อัน fx กับ gx จับมาบวกกัน fx กับ gx นะครับจับมาบวกกัน แล้วค่อยไปอินทิเกรต มันก็เหมือนกับการอินทิเกรต fx มาก่อน แล้วค่อยเอาไปบวกกับอินทิเกรต gx โอเคนะครับ ด้านซ้ายมือคือบวกกันก่อน แล้วค่อยอินทิเกรต ด้านขวามือคืออินทิเกรตก่อน แล้วค่อยเอามาบวกกัน บวกทำได้ลบก็ทำได้ก็เลยเขียนบวกลบ โอเคนะครับ พูดง่ายๆคือสามารถดึงค่าคงที่ออกมาได้ สามารถแยกบวกลบได้ในการอินทิเกรต โอเคนะครับ ในการหาปริพันธ์หรือการหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขตตัวนี้นะครับ ลักษณะก็คืออย่างนี้